ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ที่ไม่เพียงแต่ครองแผ่นดินด้วยธรรม หากแต่ยังครองใจประชาชน ด้วยการลงมือทำจริง หลายครั้งที่เราจะเห็นพระพระองค์ สวมเสื้อเชิ้ตธรรมดา ทรงกล้องถ่ายรูปหนึ่งองค์ มือถือแผนที่ และยืนกลางแดดร่วมกับชาวบ้าน ทั้งหมดนั้นไม่ใช่การเสด็จเพื่อพระเกียรติ แต่เพื่อหาคำตอบให้กับปัญหาของประชาชน หนึ่งในปัญหาสำคัญ ที่พระองค์ทรงพบมาตลอดคือ น้ำ ยามแล้ง ชาวบ้านไม่มีน้ำทำกิน ยามฝนตก กลับท่วมหนักจนเสียหาย พระองค์จึงมีพระราชดำริ ถึงสิ่งที่เรียกว่า แก้มลิง พระองค์ทรงอธิบายว่า ในยามที่ฝนตกหนัก หากเรามีที่ว่างข้างกาย ก็เก็บน้ำไว้ก่อน เหมือนลิง ที่กินกล้วยแล้ว อมไว้ในกระพุ้งแก้ม เวลาหิว จึงค่อยเอาออกมาใช้ ด้วยแนวคิดที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งนี้ พระองค์ทรงเสนอให้สร้างแหล่งน้ำ รับน้ำท่วมชั่วคราวตามพื้นที่ต่างๆ รอบกรุงเทพและเมืองใหญ่ เพื่อบรรเทาความเสียหาย พระราชดำรินี้ ต่อมาถูกนำมาปฏิบัติจริง และได้ผลอย่างน่าทึ่ง หลายพื้นที่ที่เคยถูกน้ำท่วมหนัก กลับสามารถบรรเทาและจัดการได้ดีขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น น้ำที่เก็บไว้ยังถูกนำไปใช้ประโยชน์ด้านเกษตรกรรมในหน้าแล้งอีกด้วย ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงสายพระเนตรที่ยาวไกล พระองค์มิได้มองเพียงปัญหาตรงหน้า แต่ยังวางรากฐานเพื่ออนาคต พระราชดำริแก้มลิง จึงไม่ใช่แค่โครงการวิศวกรรม แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้าใจในธรรมชาติ และความห่วงใยที่พระองค์มีต่อพสกนิกร เมื่อมองย้อนกลับไป ทุกหยาดเหงื่อที่พระองค์ทรงหลั่ง ไม่ได้สูญเปล่า แต่กลับกลายเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต และกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราตระหนักว่า การแก้ปัญหาใดๆ อาจเริ่มจากความเข้าใจธรรมชาติ และความตั้งใจที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เพราะในทุกการทรงงาน พระองค์ทรงสอนเราด้วยการกระทำเสมอว่า น้ำคือชีวิต และชีวิตที่แท้จริง คือการแบ่งปันเพื่อผู้อื่น